Let's go! The world is full of lost ballads just waiting to be rediscovered.
สวัสดี ครับผมวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ เกม Genshin Impact นะครับผมสำหรับเกมGenshin นี้ก็วันนี้ผมมาเจอ quest โลก quest ใหม่เนาะก็ มีคนเขาบอกว่าเวลาทำ quest โลกอะไรเงี้ยก็ให้ทำคลิปลงหน่อยก็ วันนี้เจอ quest ของ ตัวนี้เนาะก็จะเป็น quest โลกความปรารถนาของยักษานะครับผมก็ location คือ ตำแหน่งตรงนี้นะครับในแผนที่ ก็เดินมาปุ๊บเราก็มาเปิดเสาเนี่ยมันก็จะให้หาจุด3จุด ตามแสงนั้นนะครับ
<laughs>
จุดแรกเอาไปตรงนี้ก่อนเลยใกล้ ที่สุด
Wouldn't gliding be faster? Let's play!
โอ้โห จังหวะพลาด
La la la!
ตัวนี้วิธีกำจัดง่ายๆเลยนะครับก็คือมันใช้โล่ดินแล้วก็ ใช้ตัวดาบใหญ่นะครับ ตีโล่มันให้หมด เพราะหลังจากนั้น พอเกาะมันหมดเนี่ยเราก็
Brace yourself. Oz, reveal thyself!
ละเลงได้ตามสบายเลยนะครับ มันก็จะไม่มีเกาะแล้ว
Think you can get away?
quest เราไม่ต้องกำจัดมอนก็ได้นะครับผมแค่ ไปเก็บไอจุดตรงเนี้ยให้ครบก็พอ แต่พอดีผมจะฟาร์มไว้แบบฟาร์มของเอาไว้อัพของ อ่ะเราก็ไปจุดต่อไปกันเลย มีกล่องทองให้ด้วย
Think you can get away? <laughs> Let's dance! Oz, reveal thyself!
ตรงนี้ต้องกำจัดมอนทั้งหมดนะครับถึงจะเข้ามาตรงนี้ได้ ขอหาแป๊บนึงเผื่อมีกล่องมีอะไร ต่อไปตามหาจุดที่3น่าจะอยู่ฝั่งซากปรักหักพังเนี่ย เดี๋ยวผมขอเอาไอ้2ตัวนี้ไปใส่ก่อนนะ อ๋อ น่าจะอยู่ตรงนั้นนะครับ ไปกัน เลย
Wouldn't gliding be faster?
อ๋อ เหมือนจะเห็นเม็ด GO ด้วย ถือว่า ได้2ชั้นกันไปเลย วิธีกำจัดไอ้เจ้าตัวเนี้ยง่ายๆเลยนะครับ ก็คือถ้าเรามีตัวธนูเนี้ยเราเล็งไปตรงที่จุดอ่อนมันเนาะ มันจะติดสตันทีนี้ เนี่ยพอมันเล็งปุ๊บ เราโจมตีจุดอ่อนมันจะชะงักหนึ่งที แล้วเราโจมตีรอบที่2มันก็จะลงไป กองอยู่กับพื้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็ละเลงไปเลย
Let's play!
เราก็จะได้จุดที่3แล้วเนาะ พร้อมกับเปิดกรงเนี่ย ส่วนวิธีเปิดกล่องสมบัติตัวเมื่อกี้นะครับ ก็ ให้เราใช้พวกตัวหินนี่เนาะ มันจะมีหินที่เป็น เรืองแสงส้มๆอยู่อะ เราก็ไปตีแล้วมันก็จะได้เหมือนลูกไฟ ลอย แล้วเราก็เอาไปใส่ พอใส่ครบมันก็จะเปิดให้เก็บได้นะครับผม แต่ตอนนี้เราโฟกัสที่ quest หลักเราก่อน เนี่ยนะครับ ไอตัวหินเนี่ย มันก็จะได้ไอเศษดาวสีส้มๆมา เสร็จแล้ว quest แล้วเราก็ เมื่อกี้เหมือนมันโฟกัสตรงนี้ เดี๋ยวเราลองไปเช็คดูเผื่อมันให้ของอะไร อ๋อ มีกล่องสมบัติให้ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ quest ความปรารถนาของยักษานะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืม ติ๊กกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย